ค่ะวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมซาร่านะ อย่างแรกให้ทุกคนกดเข้าไปที่ค้นหา แล้วก็ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า สอนโหลด เกม ซาร่า แล้วก็กดค้นหา นี่นะมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้ทุกคนเนี่ย กดอันแรกนะ นี่ อันนี้เลย อันนี้เลย
ของน้องเขานะคะ
พอกดเข้าไปให้ทุกคน
จะเป็นยังไง
กด
เดี๋ยวไป
เข้า ไปตรงนี้นะ
ชมกันเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่โคมนะคะ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะ
แล้วให้ทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวข้าวหอม
แล้วทุกคนก็กดเข้าไปลิงก์อันนี้นะ
จะทิ้งลิงก์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะอาจกดเข้าไปในโคมเลยนะคะทุกคน
นี่มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ย กดเข้าไป ให้ทุกคนกดตรงนี้นะ พอดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้ทุกคนกด คำว่าดาวน์โหลดอีกครั้ง นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ทุกคนกดคำว่าเปิดตรงนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนกด ตรงคำว่าติดตั้ง แล้วก็รอมันเต็มร้อยนะ งั้นก็ตัดไปตอนที่มันเต็มเลยเนาะ กดติดตั้งเสร็จแล้วมันก็ จะเป็นหน้าแบบนี้นะ ให้ทุกคนกดตรงคำว่าเปิดหรือกดเสร็จก็ได้นะถ้าเกิดทุกคนยังไม่อยากเล่นทุกคนก็กดเสร็จนะ ของเราจะเปิดเข้าไปดูเลยนะ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนกดตรงกดทุย แตะหน้าตาทุย แตะหน้าจอนะ แล้วก็ทุกคนกดคำแรกเลยนะ นี่คำนี้เลย ไม่ใช่ข้างบนนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย กดเข้าไปตรงนี้ นี่ทุกคนก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จเลยนะ นี่ ก็จะได้แล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะ ยังไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะ สอนหาอาวุธนะ นี่ตรงนี้ก็จะมีมีดนะ ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนถามว่าเราจะเก็บอาวุธยังไง นี่นะ อันนี้มันก็จะเป็น ปุ่มอาวุธนะ นี่ ปุ่มอาวุธ2อันนะ แล้วตรงนี้ก็คือได้เก็บอาวุธ2อันเลย หรือทุกคนจะเอา3มันก็ได้แต่ มันได้นะ ได้ถึง3อันเลย แล้วถ้าเกิดเราถืออาวุธถามว่าคนมันจะมองเห็นไหม มันก็มองไม่เห็นนะ มันจะบังคับยากหน่อยนะ นี่เลย นี่อาวุธมันก็จะมีเป็นกระทะด้วยนะ มันก็จะมีเป็นกระทะแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลอง นี่เลย แบบนี้ นี่พอถูกจับได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ งั้นก็แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายค่ะ